สวัสดีครับ เอฟ ซี พญาท่าพาเลาะเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางขึ้นมุกครับพี่น้อง ชานุมานมุกดาหารครับพี่น้องเขตอำเภอ ชานุมานอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง ระยะทางก็ห้าสิบสองโลครับจากนี้ไปนะครับพี่น้อง บรรยากาศกะสีแดดๆจังน้อยครับกี่เมฆกะ กำลังงามเนาะครับลมวีวีครับพี่น้อง ไป ชมเบิ่งเส้นทางนำกันครับพี่น้อง ถนนบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องทางเขาจังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าอำเภอชานุมานนี่ก็ขึ้นจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้องแต่ว่าเฮาก็สิ เดินทางไปจังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ามุกดาหารก็ได้ยินข่าวว่าแข่งเรือเนาะครับพี่น้องแข่งเรือยาวเนาะครับพี่น้องประจำปีสองห้าหกเจ็ดครับ เอาสิไปเบิ่งเรือพร้อมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางมากับลุงฤทธิ์สองคนเด้อครับพี่น้องนี่ มากับโซเฟอร์สองคนครับ เพราะว่าไปหาเอา อุปกรณ์เตรียมออกพรรษาพร้อมครับพี่น้องนี่อืม ลูกเล่นครับ ของเล่นก่อนออกพรรษาไหลเรือไพ่โคก ไหลเรือไพ่น้ำเนาะครับนี่ ก็อีกประมาณจักสองโลเนาะครับพี่น้องก็ฮอดอำเภอชานุมานเนาะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับแดดครับมื้อนี้ก็แดดครับพี่น้อง ฝนก็ว่าสิตกก็บ่ตกจักเทื่อครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวก็มีแต่ว่าพายุสิเข้า สามสิบหกจังหวัดเตรียมรับมือพายุ พายุแดดบ่จักแล้วเนาะครับพี่น้องพุ่น แดดเปรี้ยงๆครับ
ออกทางไปไว
อืม
ถึงนี่นะ
เขาในไฮ่ในนาก็น้ำแห้งหมดแหละครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่บ่แหละ ไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ รีวิวเส้นทางนำกันเนาะครับพี่น้อง
ว่าแต่ว่าใช้คือมาแซงหลังนี้
จากอำเภอชานุมานเนาะครับพี่น้องเนาะไปจังหวัดมุกดาหารครับ ถนนเส้นนี้ก็สิงามๆเด้อครับพี่น้องจังหน่อยเด้อถนนสองเลนบางช่วงก็สิเพิ่นก็สิได้ไล่เฮ็ดใหม่เป็นถนนสี่เลนเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเดินทางเข้ามาฮอดชานุมานเนาะครับพี่น้อง มาทางถนน หนองผือมุกดาหารเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เด้อเอามาก่อนที่ฮอดชานุมานก็สิเห็นปตทนะครับพี่น้อง ชานุมานก็สิแข่งเรือคือกันครับพี่น้องวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบบ่ครับพี่น้องชานุมานก็ได้เพิ่นก็แข่งเรือเนาะครับพี่น้องปีนี้เขาลาในจักหน่อย เพราะว่าปีนี้กับมุกดาหารนะทุกปีครับก่อนสิออกพรรษาครับสามมือครับ
คือมีธงชาติลาว ไอ้ทางลาวสิมาบ่
อ้าวนานาชาติเด้ แข่งเรือนานาชาติอำเภอชานุมานชิงถ้วยพระราชทานครับพี่น้อง ชิงถ้วยพระราชทานแข่งเรืออำเภอชานุมานครับ เรือสิบผีพาย เรือสี่สิบผีพายห้าสิบห้าผีพายครับพี่น้องนี่ครับทางลงทาเทศบาลนะครับทาโค้ง นี่เพิ่งกับประดับธงไว้เนาะครับพี่น้องใครมีเรือมีนั่นมีนี่ก็เอามาอยากมาแข่งก็มาได้เด้อครับพี่น้อง ทาเทศบาลครับ ตำบลชานุมานครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆเนาะครับพี่น้องเนาะรีวิวเส้นทางครับ ดอนตาลอำเภอชานุมานดอนตาลมุกดาหารครับ ถนนหนองผือมุกดาหารครับพี่น้อง ถนนก็สิเป็นไม้เหล็ก แต่บ่จักนี่ครับเพิ่นกำลังประดับปืนประดับไฟเนาะครับพี่น้อง ก่อนสิลงเกี่ยวเข่าเนาะครับพี่น้องก็สิแข่งเรือเนาะครับจากอำเภอชานุมานไปอำเภอดอนตาลนี่ก็ประมาณจักสิบสาม สิบสี่โลเด้อครับพี่น้อง สิบสาม สิบสี่โลครับก็ฮอดอำเภอดอนตาลเนาะครับพี่น้อง ชานุมานก็สิมีไฟแดงสองไฟนะครับสองจุดครับ จุดตรงนี้ก็แยกบ้าน บ้านน้องไห้บ่บ้านนั้นหลักแปดสิบบ่ บ้านน้องให้น้อยครับตรงนี้ จุดแรกกับวันผ่านมาหนึ่งกับหน้าตลาดเนาะครับหน้าตลาดเทศบาล ตัวนี้ก็สีทางไปทางแล้วครับถนนหลักแปดสิบครับพี่น้อง บ้านน้องให้ครับตัวนี้ เขาจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่เลี้ยวซ้ายนี่ครับ เส้นหลักแปดสิบกับก้อนเฮาที่เขาเอาโตอำเภอนะครับ
เราแหวนไว้แต่ เพื่อนดอยจวดเอาวะ
ธกสคนคือหลายแท้วะ
เขาเห็นเห็นแต่ช่างเรื่องมือนะ
อ้อมเพบ่
ย่านอยู่ นี่ ชวนวัดแก
แข่งเรือชานุมานก็สิมีมหรสพครบงานเด้อครับพี่น้องหลาย ศิลปินก็มาหลายเนาะครับพี่น้อง
เรื่องมีฝ่ายเนาะเออปีเนาะ
อืม เพราะว่าป้ายเพิ่นก็จุดไว้เป็นจุดแต่ว่ากับบ่ได้อ่านเบิ่งป้ายเพิ่นเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ศิลปินก็สิมีแต่หมดแหล้วครับพี่น้องแต่วันที่สิบห้า งานเพิ่นก็ตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับ แต่ว่าแข่งเรือน่ะสิเป็นวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับพี่น้องสี่มื้อ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสินค้าเอาสินค้ามาลงขายให้นักท่องเที่ยวมาชมเบิ่งก่อนเนาะครับพี่น้องชมบรรยากาศ ริมโขง ท่าเทศบาลตำบลชานุมานเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังฮอด สิเข้าอำเภอดอนตาลเนาะครับพี่น้อง กำลังสิเข้าอำเภอดอนตาลครับอีกประมาณจัก
หกกิโล
หกเจ็ดกิโลเนาะครับพี่น้องนี่ เพราะว่ากัดชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆเนาะครับ บางวัดเพิ่งก็สิมีกฐินเพิ่งก็ได้ปักทอกปักธงไว้นั่นแก้มทอกแก้มทางเด้อครับพี่น้องเด้อนี่
งานคนครับเลย
เพิ่นได้กฐินนี่ครับ ก็เจ้าคือประดับไว้แท้การกฐิน
ยัง การทำนี้ยังงั้นบ่นั่งตื้อบ่
มีแล้ว <coughs> หมอลำซิ่งมาจากแล้วบ้านเรา
เราเก้เริ่มหลองบ่
หมอลำซิ่งนี่ สามหมื่นกว่าบาทเท่านั้น
โอ้ จะไปตีกันมันก็ผมพันลาบ่
นี่ยาหัวมันแล้ว ยำยำแรงมาหมอลำซิ่งยำเศร้าแห่กฐินกองยาวอีก วันนี้หมดสี่หมื่นห้าหมื่น เงินบอกพี่เขาจืดบ่บ้านโคกด่านนะ
มีแต่เสือพีกเนาะ
อืม
เสืออ่อยเสือมันลายเลยเนาะ โอ้ตัวผู้กินลายขนาด มามามึงการหากวางแบะกินอิ่มบ่ได้เต็มรถเลย เอาแบะมาเลี้ยงรถไปได้นี่
เออมันอยู่แคมทาง
โอ้ยลงรถ
เอาครับลงคอยตัวนี้ไปกับสิเป็น ลงเนินตัวนี้ไปกับสิเขาอำเภอดอนตาลเนาะครับพี่น้อง ถนนสี่เลนครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางมาฮอดอำเภอดอนตาลครับพี่น้อง อำเภอดอนตาลเด้ออำเภอดอนตาลมีอยู่บ่แข่งเรือบ่มีด้วยเนาะ แม่นบ่ พระเจ้าบริจาคแข่งเรือที่อำเภอดอนตาลเนาะ
จังหวะแต่เก่ามีได้แต่เก่า
เออ แต่เก่าน่ะมีแต่เก่า
น่าก่อเขาเรียกหรือเปล่า
แล้วแล้ว
วงวานซื้อหนึ่งวงเคี้ยวบ่
เออมันหมู่เขียวแต่วันที่เจ็ดเดือนก่อนนะ
แล้วเห็นเขาลงวานซื้อนี่เลย อยู่โป่งนะครับอยู่วงเคี้ยวน้ำคลองเด้
แต่วันที่เจ็ดพูน วงเขียวเนาะบ้านเฮาวันที่เก้าเนาะ
นั่นคือว่ามันจะเดือนก่อนหรอ วันซื้อนี่ใช่ขอเดือนก่อน
เออวันที่เจ็ดวันหนึ่งนี่นะมันถึงฮอดนะ ของเฮากับวันที่เก้าแม่นนั่นแหละ
ซื้อรอตัวนี้แล้วมาหอดเลย
ของกระเจ้าวันที่เจ็ดของเฮาวันที่เก้า
เอาคนเขาเนาะเนาะเดือนซื้อเนาะหน้าแห้งเนาะ
เออ แม่น อำเภอดอนตาลก็มีไผ่แดงเด้อครับพี่น้องเด้อ
ไปอย่างเดียว
ไผ่แดงสี่แยกไปอำเภอเลิงครับ สี่แยกอำเภอเลิง ตอนนี้ก็ลงเทศบาลท่าโค้งครับนี่พังพังขวานี่ลงท่าโค้งครับพังซ้ายนี่ ไปอำเภอเลิงครับตรงไปเฮาเฮาขึ้นไปเดี๋ยวนี้นั่นไปมุกดาหารครับ
หนาเลื่อนสา โอ้มาแท้
ช่วงนี้กำลังจะเดินทางออกจากอำเภอดอนตาลเนาะครับพี่น้อง ออกจากอำเภอดอนตาลไปหามุกดาหารนี่ก็บ่เกินสามสิบโลครับ
สามสาม
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปชมกันเลยครับพี่น้อง รถว่างๆครับช่วงบ่ายโมงครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เวลาบ่ายโมงกว่าๆเนาะครับพี่น้องเนาะ อืม
เอาหาไปทาง
อ๋อครับพี่น้องช่วงนี้กำลังฮอด อันตำบลโพไซเนาะครับพี่น้อง อนนาโปโพไซ เนาะครับบ้านโพไซเนาะครับพี่น้อง อำเภอดอนตาลครับ นี่ยังอยู่เขตอำเภอดอนตาลอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ อำเภอดอนตาลนี่กว้างเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปทางตำบล บาไลผมเข้าไปทางทางเลิงโอ้ไกลครับพี่น้อง อีกยี่สิบกว่าโลครับพี่น้องยี่สิบเอ็ดโลก็ฮอด มุกดาหารครับ ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยครับพี่น้องแดดแดดครับช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบห้าครับมื้ออื่นวันที่สิบหกเลขออกเด้อครับพี่น้องเด้อ เลขออกครับวันที่สิบหกมื้ออื่น แล้วแต่ไผสิโชคแล้วแต่ไผสิหมานเนาะครับ
หมูได้บอกว่าเก่าชามอีกนะ มันก็โหลดหมอก็มันเอาเก่าชามอีกแล้ว สามเก่าเก่าชาม เองหมดไม่เก่าด้วยเหรอ
ถนนสองศูนย์สามสี่ครับพี่น้อง ถนนสองศูนย์สามสี่เด้อถนนมาแต่หนองผือบ่ครับ ตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐครับถนนนี่ใส่มุกดาหารครับ สองศูนย์สามสี่ครับถนน หนองผือมุกดาหารครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เจ้าก็สิขยายไหลทางเนาะครับพี่น้องกวาดไว้เนาะครับ กวาดต้นไม้ต้นตอกไว้ครับอยู่เลาะแคมทางครับ ก็ว่าเช้าให้เช้าหน้าเขาเก็บผลผลิตแล้วเพิ่งกะสิเฮ็ดเนาะครับพี่น้องเริ่มลงมือ เอาดินมาถมไหลทางเนาะครับพี่น้องช่วงนี้มันยังค่าเข่าของเกษตรกรเนาะครับพี่น้องของไทยบ้านอยู่เนาะครับพี่น้อง มาเฮ็ดหยังกับบ่ทันได้ครับ บ่เทื่อเพิ่นเก็บผลผลิตแล้วเก็บข้าวเก็บน้ำแล้วครับ สิเป็น เอาดินมาคูนเนาะครับพี่น้องมาถม ไล่ทางอัดเฮ็ดถนนขึ้นมาเป็นถนนสี่เลนเนาะครับพี่น้องแบบนี้ละครับ ถนนสี่เลนคือจังซี่ครับ
เส้นนี้สอนเรื่องภาพนี่เนาะ ไอ้หนวดก็ใส่มันก็ไปเฮ็ด
บ้านเฮาน่าจะมีนั่นตู้ธกสนั่นอยู่ บ้านเฮามันบ่มี
สู่เขาก็ต้อง
อ๋อครับพี่น้องช่วงนี้กำลังสิฮอดมุกดาหารครับ เดินทางอีกครับพี่น้องภาพบรรยากาศงามๆครับพี่น้องก่อนสิเข้ามุกดาหารครับ
เฮ้ยช่าง
โอ้เพิ่นตัดต้นไม้ออกแล้ว ตัดต้นแต่ออกเลย อันนี้ สันโนนตัวนี้แป้นเตืดเลยนี่
เขาจะเฮ็ดขยายทางเหรอ
เออ เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นไล่ตัดต้นไม้ออกครับเพิ่นสิขยายทางครับพี่น้องนี่ เบิ่งผมไม้แต่โอ้ ไม้แต่ไม้แดง ไม้มอน นี่เพิ่นเอาต้นแต่นั่นนี่ออกครับนี่ มาเมื่อแต่เพิ่นเอา
ต่อจากนี้ไป ขยายต่อเลย
โอ้นี่ครับเพิ่นยังขยายทางอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ ข้างหน้าก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็สิขยายต่อไปอีกเนาะครับพี่น้อง ตอนหน้าเฮาเห็นสันภูก็จะเป็นภูมโนลมเด้อครับพี่น้องเด้อ ภูวัดพระใหญ่พระขาวใหญ่เนาะครับพี่น้องภูมโนลม จังหวัดมุกดาหารสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเนาะครับพี่น้องของจังหวัดมุกดาหารเนาะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดทางใหม่ครับ เพิ่นก็ไล่เบี่ยงออกข้างทางซะก่อนเนาะครับพี่น้อง เออ เพราะว่าเพิ่นยังยังยังตีเส้นจราจรกับเกาะเนาะครับพี่น้อง กับเฮ็ดเกาะในกลางทางนี่ครับพี่น้องนี่เมืองนี้ ถนนเมืองมุกดาหารบ้านเฮาก็บ่คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ เออไปมาทางอื่นทางไกลก็แปลกหูแปลกตาเด้อครับ แต่ก็เคยมาแต่กี้ถนนสองเลนครับบัดนี้เป็นสี่เลน ห้าเลนเนาะครับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ด
โอ้ตรงหน่อย ตรงแสนหน่อย
กินกาแฟนั่นนี่ เนาะครับช่วงนี้ก็อีกห้าโลเนาะครับพี่น้อง อ่อนมุกดาหารเนาะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศสวยๆครับจังหวัดมุกดาหารครับต้องผีกันเป็นพระใหญ่เด้อครับพี่น้องภูมโนรมครับแนมไกลๆเห็นบ่ครับ รูปพระนะครับพี่น้องตั้งอยู่หลังภูครับ แต่ว่าเฮาแนมด้วยกล้องนี่มันคือไกลครับแต่ว่าสายตาเปล่านี่บ่ได้ไกลเด้อครับพี่น้องเด้อ เห็นอยู่ครับสายตาเปล่า ถ้าเฮาแนมเบิ่งอยู่กล้องอาจจะบ่เห็นเนาะครับพี่น้อง
ที่ชาเสียได้หรอลูกเสียด้วยนี่ ใช่ตุลาเนี่ย มันคือขาด
กำลังฮอดประตูสู่เมืองจังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง ประตูเด้อครับเด้อนี่เด้อ นี่เป็นพระใหญ่เนาะครับพี่น้อง อืมแดดเปรี้ยงๆเลย เฮาก็เลี้ยวเข้ามาถนนตัดเมืองใหม่เนาะครับพี่น้อง ตัดเข้ามาที่เมืองเมืองใหม่เนาะครับของจังหวัดมุกดาหารเด้อถนนเส้นนี้ก็เฮ็ดแล้วพี่กายนี่ครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะครับ อ่าไปเบิ่งไปชมกันเลยครับพี่น้อง นี่คือเมืองมุกดาหารเด้อครับพี่น้องนี่ เมืองมุกดาหารครับไฟแดงก็สีหลายแน่น มาครับพี่น้อง รีวิว
หรือว่ารถตู้รุ่นนี้บ่จัน
อืม ว่าว่าเพียงลมเลย นี่คือเมืองมุกดาหารเด้อครับพี่น้องเส้นนี้ก็สิลงไปทางขนส่งครับพี่น้อง ขนส่งมุกดาหารออกธาตุพนมนะครับเส้นนี้เนาะครับพี่น้อง เส้นอำนาจ
ครับไปได้
เส้นอำนาจเนาะครับพี่น้องเส้นอุบล
โอ้ตาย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 
เส้นทั้งหลังเอาหลังเอานี่ก็สิเป็นไปอุบลก็ได้ครับอำนาจเจริญครับอุบลนะครับ ตัวนี้ก็สิ ไฟแดงหนานี่ก็สิเป็นไฟแดงขนส่งเนาะครับพี่น้องไฟแดงบกสมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง อืมเส้นนี้ก็สิตรงลงไปนี่เขาอำเภอธาตุพนมครับ จังหวัดนครพนมบุรีครับพี่น้องเส้นนี้
ลองมองนี่คือเป็นตัวกลางตัวกลางนะ
เนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงซ้ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ส่องพ่อใหญ่ท่าพะเลาะเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เพียงซ้ำนี้ครับ
เข้าอย่างรุนแรง
คลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่น้อง สวัสดีครับ
จะมิดผมมาเว้ย อาจจะมิดมาไปกินกาแฟอยู่พอแล้ว
ขันยางเลยซื้อกาแฟอยู่เทิงอยู่กินอยู่ตัว
เออบ่บอนจะมิดมาว้าวว่าพุ่น
อ๋อ
เรียกมองนี้เรียกมองนี้เด้อ
เอาเที่ยวหนึ่งกับสอง สงสัยอัน เรือบางกระสูงเขารอบแล้วนี่เบิ่งอีนายน้ำมัน
เดี๋ยวมึงคือบ้านมันเนาะ
อืมบางกระสูง
บอก อันที่ว่าสองสามคนไหน
อืม
สุติบัติ
สาวสวยครับ
เขาก็ไปถามแต่เฮา
ของเข้าว่า
เขาเจ้าบ่จัก
แต่เข้า
ถ้าคือเขาอันแม่
เพราะว่าเขาพูดนานอยู่นะผมก็ได้
อืมถ้าแม่เขาอันแม่ออกถ้าซุ้มไอ้น้องเขาอันอีแอมนั่นแม่นอยู่เขาเจ้าฮู้จักข่อย
เอา
ข่อยก็ฮู้จักเขาเจ้า
สุติบัติเอาผมเป็น เอ ซี ได้ เอ สิบแปด เออครับเดี๋ยว
ซึ่งว่า นะขึ้นนะ
สุดยอด
ขึ้นไปกองหน่วยกลางกับเจ้านะบ่
มันจะได้ออกไม่มีที่ไหนทำ
คนที่เขาไปยืนอยู่นี่นะนะ
อย่าไปออกอากาศด้วยจะอายเขาเลย
ยืนนี่นะ
ว้ายอันนี้นะอันนี้คือเขาเรียกว่า
เรื่องอะไรก็พูด
ชัดเจนโปร่งใส
แม่นแม่น
สะอาด นี่ต้นฉบับนะครับสำหรับสมบัติของเรา นะครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานผู้บำรุงเรือ อะไรผู้หมวด ผู้พันผู้หมวดสันท่านผู้ก่อเนาะ
เนี่ยแม่นผม
สุดยอดสุดยอดครับขอบคุณขอบคุณมาก
เนี่ยเห็นบ่เห็นคือเก่าบัง
เออไม่ต้องใช้แว่นตาอาจารย์
มันบังตัวนี้
โมเมนต์ยี่สิบได้เลย
ย่างไปน่ะบ่เบิ่งรถบ่
สี่สิบห้าก็ได้ตัวหนังสือเพิ่นนั่น
เรือกำลังขึ้นไปนี่
โฮมอยู่นะ
อ่าเที่ยวต่อไปเป็นรอบที่สอง หลังจากรอบแรกและรอบแก้ตัว ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ในเที่ยวต่อไปก็หมายความว่าเป็นรอบที่สองนี่ไม่มีแก้ตัวอีกแล้ว
แก้แล้วเนาะ
นะครับไม่มีแก้ตัวอีกแล้ว